สวัสดีครับวันนี้มาขอพร หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ทางวัดก็จะมีบริการรถรับส่งนะครับ พอเข้ามาในวัดนะครับก็จะ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับหลวงพ่อทองคำนะครับก็แวะกราบ พระก่อนนะครับ หลังจากไหว้พระขอพรเสร็จนะครับก็เดินออกมาไปที่ ศาลา 90 ปีหลวงพ่อรวยนะครับ กราบขอพร พระอินทร์นะครับ แล้วก็ทำบุญประจำวันเกิดนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ พระเจดีย์นะครับที่เราเห็นยอดเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเป็น ที่ประดิษฐานนะครับ สรีระรังคารนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับที่อยู่ในตู้กระจกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปปั้นหลวงพ่อรวยนะครับมี ภาพวาดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับก็บรรยากาศ ด้านในจะเย็นนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องสวมแมสตลอดนะครับ ตรงจุดนี้ก็ทำบุญถวาย ซื้อที่ดินนะครับก็จะได้โฉนดมานะครับ ก็เอาไปบูชานะครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปที่ชั้น2ของ พระเจดีย์นะครับ ก็เข้ามากราบไหว้ พระด้านในนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงตรงพอดีนะครับบรรยากาศก็สดชื่นนิดนึงนะครับก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ ด้านบนก็จะมองเห็นวิวรอบๆของวัดนะครับก็บรรยากาศสวยงามนะครับ หลังจากนั้นก็เดินไปถวายสังฆทานนะครับ ถวายสังฆทานก็ตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็ถวายปัจจัยให้หลวงพ่อนะครับ
เพราะว่าตาม อิมานิ ภันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สปริวารานิ กาหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง ตายะ กายะ ข้าแต่พระสงฆ์เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระไตรจีวร สังฆทาน พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ พระสงฆ์จงรับ พระไตรจีวร และสังฆทาน บริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เอ้า วาชิไม่หมดวาชิหมดเลย เบียร์ไม่มาเลยนะ เบียร์ไม่มาเลย หมดแล้วรับก่อนโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะมาเตตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอา
หลวงพ่อให้พรเสร็จนะครับ ก็พรมน้ำมนต์ให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินไปดูวัตถุมงคลในวัดนะครับ
ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกรูปมีถึง500กว่าวัด รูปนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระดีภูธร เป็นที่พึ่ง ยาไม่ได้จะต้องมีฤทธิ์ แต่ละรูปมีเอตทัคคะหลังหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ท่านเป็นพระดีพระดังพระขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีกตสี หลวงพ่อสร้างพระมหาเจดีย์ มงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อได้สร้างดีสำคัญที่ใจงานจะยิ่งใหญ่นี่สำคัญที่ เขาเรียกว่า อยู่ที่ประธานแล้วก็เลขานุการต้องมีฤทธิ์ พระพุทธเจ้าก็ต้องมีพระอานนท์เป็นพุทธนุชาทำหน้าที่เป็นเลขา ข้าราชการระดับ11นายกก็มีเลขาธิการนายก บางที่ได้เฉพาะนครใหญ่ แต่มาพระศรีวลีที่มีนอกจากจะมียันที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วยังมีพระคาถา ได้กำหนดให้เลขศูนย์นะ ถือว่าเป็น
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่